สวัสดีครับ
สวัสดีคร บยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้เรามา Reaction โปรเจกต์ใหม่ของ GMMTV
ใช่แล้ว
ก็คือโปรเจกต์ชื่อว่า Boy Don't Cry นะครับผมก็คือผู้ชายร้องไห้ไม่ได้ อย่าร้องไห้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่รวบรวมเอา
อืม
9 หนุ่ม ที่เรียกว่าเป็น 9 หนุ่มที่เป็นพระเอกของช่องแล้วกัน เอามารวมกันอยู่
ใช่แล้ว
ในโปรเจกต์เดียวกัน เพื่อจะเป็นโปรเจกต์เหมือนเป็นโปรเจกต์เพลงอะแหละ ซึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นเทรนด์เนาะที่จะมีคล้ายๆอะไรอย่างงี้ที่แบบรวมหนุ่มหล่อ10
คือเหมือน
คน9คนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันกลับมายุคสมัยตอนที่เราเด็กๆอะเนาะ
เออใช่กลับมา
มันจะมีแบบเหมือนทำเป็นแบบ holistic อะ
อืม
มีการแสดงเอยมีเพลง มี MV มีอะไรอย่างเงี้ย
อื
มันเหมือนครบวงจร
มันเหมือนเป็นแฟชั่นเดิมมันกลับมา
อะ ใช
คือ่แต่มันมีช่วงหนึ่งที่หายไปแล้ว แล้วนี้เหมือนกลับมาอีกที่แบบว่าเอาผู้ชายหล่อๆที่เป็นไอดอลที่มีแฟนคลับมารวมตัวกัน เหมือน
แล้วทำโปรเจกต์ร่วมกัน
นึกถึงอารมณ์แบบอัลบั้มเป๊ปซี่สมัยโบราณ
นี่อะถ้าเป็นแกรมมี่เมื่อจี6 2 12อะไรอย่างเงี้ยที่ดังๆเอาเหมือนแบบไอดอลสมัยช่วงนั้นมารวมตัวกัน
เออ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 ใช่ ใช่ อืม
หรืออย่างสมมติ
RS อะไรเงี้ย
RS ก็จะเป็นพวกอะไรนะ
ที่มันออกมาบูมออกมาเชียร์ใช่ไหม
เน็กเน็กป่ะมันเป็นเน็กอะไรสักอย่างป่ะเออ
เออ next next เออ
หรือแบบมันก็จะมีการแบบรวมตัวกันอย่างเช่น2002ราตรี
อะไรแบบนั้นเออซึ่งว่าเดี๋ยวนี้มันก็เทรนด์มันเหมือนกลับมาแฟชั่นกัน
อะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกเพราะอะไรป่ะสิ่งหนึ่งที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดได้เพราะแฟนคลับ
กระเซิงกลับมา ใช่เพราะว่า
การที่มีแฟนคลับนั่นแหละ
ยุคแฟนคลับมันหายไปแล้วยุคนึงเนาะสมัยยุคจริงๆยุคพวกเราเด็กๆอ่ะมันคือยุคที่มีแฟนคลับมันคือเหมือนกับศิลปินแบบว่าที่เราไปตามดาราตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อย่าว่าเลยจริงๆอะฉันก็เคยเป็นนะแต่ฉันเป็นเวอร์ชัน soft ก็คืออาจจะมีบางคนที่ฉันชอบบ้างก็อาจจะไปซื้อเทปเขามาฟัง
อืม เออ
อาจจะดูรายการที่เขาไปออกแต่ไม่ถึงกับไปตามนะแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันจุดหนึ่งฉันก็มีความเป็นแฟนคลับ
จะบอกว่าสมัยก่อนยุคนั้นคืออะไรช้าฉันยังมีโปสเตอร์ลิปออยอยู่เลยจ้าอะไรเงี้ยก็ไปตามพี่ลิปพี่ออยอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบมันก็หายไปช่วงหนึ่งเหมือนเทรนด์การเพลงมันเปลี่ยนแล้วนี่เทรนด์มันเหมือนกลับมาอีกแล้ว
เออ อืม อืม ใช่
อ่ะก็เลยมาเกิดเป็นโปรเจกต์คล้ายๆแบบนี้ขึ้นนี่คือโปรเจกต์การรวมหนุ่มหล่อ9คนมาอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันทีนี้เขาก็เป็น9คน9บทเพลง ถ่ายทอดเกี่ยวกับโปรเจกต์น่าจะเป็นเพลงเศร้าหมดเลยเพราะเกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับแบบทำให้ผู้ชายร้องไห้ได้อ่ะ
อืม แต่อาจจะเป็นความรักหรือความไม่สมหวังในมุมมองที่ต่างกันด้วยเหตุผลที่ต่างกันความรู้สึกที่ให้ความรู้สึกต่างกัน
ความรู้สึกต่างกันมุมมองต่างกันเรื่องราวต่างกันแล้วก็ MV จะร้อยเรียงเรื่องที่มันต่างกันออกมา
แล้วก็เป็นไปได้ว่า พี่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ character ของนักร้องของคนที่ถ่ายทอดเพลงด้วยแหละเขาคงอยากจะเอาดึงตัวตนของคนคนนั้นออกมาถ่ายทอดให้ชัดเจนที่สุดอืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเขามีตัวอย่างเป็น trailer ออกมาของโปรเจกต์ก็จะเป็น sample เพลงเล็กๆน้อยๆของทั้ง 9 คนออกมารวมกันเป็นตัวอย่างในเรื่อง
อืม
trailer ครับ Boy Don't Cry ก็ขอบคุณทาง GMMTV ก่อนนะครับที่อนุญาตให้ reaction ได้เดี๋ยวไป
ครับ
reaction trailer กันและเดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดหน่อยเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ไปฟัง live session มาเหมือนกันว่าตอนนี้เขาเปิดตัวเขาพูดอะไรบ้างเราก็พอจะสรุปมาให้ว่ามัน
อืม ครับ
เป็นยังไงอะไรบ้างนะครับเผื่อใครที่แบบไม่มีเวลาไปดู live session ชั่วโมงครึ่งนะก็ลองมาฟังทางนี้ดูก็จะสรุปให้ง่ายๆนะฮะ โอเคงั้นไปดู trailer กันก่อน9คนเดี๋ยวเจอพร้อมกันเลยว่ามีใครบ้าง ตะวันก่อนนะครับคนแรก
อืม
มีคนบอกว่าถ้ารักใครให้บอกเขา
ฉันเก็บความรู้สึกเก่งไปใช่ไหม เธอเลยไม่รู้เลย
แต่ถ้าเราเก็บมันไว้ เราอาจจะไม่ต้องเสียเขาไปก็ได้
อืม เป็นความรู้สึกเหมือนแอบชอบใครแล้วไม่ได้บอกไป
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ
รักที่ไม่กล้าบอก
อืม
ความรู้สึกเก่งเกินไป
อืม
เมื่อความรักมันจบ
ทอยเหรอ
เราก็เลือกที่จะเก็บแต่เรื่องดีๆไว้
ใช่ ฉันเห็นนะเขาแล้วฉันจะร้องตาม
ถึงจะทำให้เจ็บ แต่ก็ยังอยากจำ
ไม่เป็นไรเลยถ้าเธออยากไปฉันจะไม่ดึงรั้งเธอไว้ ไม่เป็นไรเลยถ้าเธอต้องการฉันจะไม่ขวางให้เธอหนักใจ
จะไม่ค่อยเศร้ามากทำนองจะอุ่นๆหน่อย
ลีปั๊มไม่ใช่อ๋อปื้ม
ปลื้มปริม
บางที ความรักก็แค่ต้องการความชัดเจน
ฉันชอบเขาใน Friend Zone มากเลยนะ
เราจะได้รู้ว่า ควรจะอยู่ หรือควรจะยอม
อยากจะรู้ว่าเธอยังรักกันอยู่ไหมอยากจะถามเธอให้แน่ใจได้หรือเปล่าหากว่าเธอยังมีใจให้กันช่วยบอกรักอีกสักครั้งจะได้ไหม
ลีปะ
ทีฐานะ
เคยรู้สึกไหม ว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับใคร บางที ความรัก อาจไม่เหมาะกับคนอย่างเรา
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจแค่เท่านั้นแค่อยากรักใครสักคน
แต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันเลยเนาะ
อืม
ทำไมยากเหลือเกิน
มีความร็อกอ่อนๆอยู่
เมฆจิรกิตติ์
จะรักใครสักคนเป็นเรื่องง่าย แต่ไม่เคยรู้ว่า ตอนจะลืม มันยาก และเจ็บขนาดนี้
แค่อยากให้เธอรับรู้ว่าฉันเจ็ ให้รู้ว่าฉันปวด
เหมือนถ่ายทอดมุมมองที่เหมือนกับไม่คิดว่าผู้ชายจะร้องไห้
หัวใจ
อืม
แต่จริงๆผู้ชายอาจจะแบบเก็บไปร้องไห้อยู่
ใครคิดว่าผู้ชายไม่รู้สึกผู้ชายไม่แคร์ผู้ชายเจ็บไม่เป็น นนน
เด็กสุดของโปรเจกต์
ในวันที่เรามีคนมากมายรอบตัว เราก็ต้องการแค่คนคนเดียว มาอยู่ในโลกของเรา
ถึงรู้เธอรอให้เธอกลับมาหา คงไม่เหลือน้ำตาให้ไหล รินต่อ
ใครอ่ะจอชเหรอ
จอชเวีย
เห็นกล้ามตอนแรกก็เลยแบบน่าจะใช่
คนที่แสดงออกว่าเหมือนจะเข้มแข็ง แต่บางครั้ง ก็ต้องการบอกโลกว่า เราอ่อนแอแค่ไหน
ไม่มีเธอยังไงก็เหงา
อืม คนชอบคิดว่าแบบ
คิดถึงเธอ
คนตัวใหญ่รูป
อืม
ตอนยันเช้าเศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้
ร่างแข็งแรงกำยำ ก็ต้องเข้มแข็งแต่มันไม่จำเป็นเสมอไปอ่ะ
ปวดใจ ใครจะรู้
จริงๆเขาอยากจะบอกคนอื่นว่าเหงาก็ได้
ฉันไม่รู้นานเท่าไรที่ในใจฉันเหมือน
อืม
ไบรท์
เวลาหยุดไป ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
พยายามจะทิ้งเรื่องเก่าๆแล้วเดินไปข้างหน้า
ให้ไปต่อได้สักที
แต่ทำไม รู้สึกว่ายังวนกลับมาที่เดิม
ใจฉัน move ไปไหน ก็ใจมันยังอยู่ตรงที่เธอคิดที่ที่ฉัน move ก็อย่าพลาดเดินถอยหลังไป
เหนือดีเนาะมูฟไปไหนใจอยู่ที่เดิม
อืม
คนสุดท้ายคริสพีรวัตร
คริสป่ะ
เจ้าก้อน
อยากเข้มแข็งให้ได้เหมือนที่สัญญาไว้ แต่ขอโทษที่ทำไม่ได้ ไม่ไหวจริงๆ
ยังคงคิดถึง แค่เธอ
เตตะวัน
ก็ไม่ต้อง
พลอยปฐมพงษ์
ไป อีก
ปลื้มปุริม
เริ่มทำใจไม่ไหว
ลีฐานะ
มันคิดถึง
เมฆจิรกิตติ์ ณนนท์กรภัทร จอร์จเวียร์ ไบรท์ Vachirawit แล้วก็คริส พีรวัส
วิดวิดวัดวัดเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ายเนี้ยวัดเยอะมาก
บริษัทเนี้ยเออ
ชอบมากรูปนี้แบบสวยมาก หุยปังมาก อ่ะ Boy Don't Cry Project โอเคแล้วก็ เป็นโปรเจกต์ที่เขาวางแผนไว้แล้วในเมื่อคำว่าโปรเจกต์มันเลยต้องมีคำว่าเดี๋ยวจะออกมาเป็นสติกเกอร์ไลน์เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตให้จับจองกันมี
อืม
box set ให้จองเพื่อแบบอัลบั้ม box set เนาะให้สะสมมีภาพเพิ่มโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงจะมีอะไรอีกเยอะๆอีกเยอะแยะในโปรเจกต์นี้นอกจาก
อืม
MV 9 MV แล้วคงจะมีอยู่ในโปรเจกต์นี้ทั้งหมด
อยากไปคอนเสิร์ตอ่ะ
ฉันก็อยากไป ตั๋วจะได้ก่อนหรือเปล่าปัญหา
<laughs> อยู่ที่ว่าจัดที่ไหน
อยู่ที่ว่าจัดที่ไหน
มีกี่ใบ
คิดว่าจัดไม่ใหญ่จัดถือว่าไม่ได้
เออ
GMM ชอบไม่จัดที่ใหญ่ๆอ่ะเข้าใจปะ
อาจจะเป็นที่ไหนอะ
เน้นล็อกกำไร
อาจจะเป็นที่ยูเนียนมอลล์อะไรมา
เป็นไปได้อาจจะยูเนียนมอลเหมือนเดิม ก็เล็กๆนิดนึง โอเคทีนี้มาพูดแต่ละโปรเจกต์นี้นิดนึงคือว่าเราสรุป live session มาให้ฟังนิดนึงว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันบ้างจริงๆถ้าพอฟัง background พี่อาจจะอึ้งมากแต่ละคนแบบน่าสนใจมาก
อือหือ
เดี๋ยวไปที่คนแรกก่อนแล้วกันคนแรกนี่ของปลื้มปุริมแล้วกัน
อือหือ
ปลื้มปุริมเนี่ยเมื่อกี้เราฟังไปเนี่ยเขาชื่อเพลงว่ายังรักกันอยู่ไหม ความน่าสนใจคืออะไรไหมปลื้มปุริมแต่งเอง
อืม
เพลงคือเขาแต่งเนื้อเองแต่งเนื้อเองกับเพื่อนเขาเป็นเพลงที่เขาทำมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วกับเพื่อนๆในที่เป็นเพื่อนเพื่อนกันทำมาด้วยกันซึ่งตัวปลื้มเนี่ยเขาทำกับเพื่อนที่ชื่อจิมมี่แล้วเขาก็ทำตัวเพลงนี้ขึ้นมาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เก็บเพลงนี้ไว้แต่เขาแต่งทำนองไม่เป็นเขาไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเขาเลยทำทำนองอะไรไม่เป็นแล้ววันนี้พอเขาได้มีโอกาสทำโปรเจกต์นี้เขาก็เลยเดินไปหาคนคนหนึ่งก็คือป๊อตโมเดิร์นด็อก
เนื้อ อืม อืม ไปหยิบ อืมพี่ปอมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้
ใช่ก็คือเพิ่นว่ารุ่นน้องของพี่ปอจะรู้จักปลื้มก็เลยเอาเพลงนี้ไปให้พี่ป๊อตพี่ป๊อตก็เลยแต่งทำนองขึ้นมาให้แต่งเพลงขึ้นมาให้แต่ง rhyme ขึ้นมาให้ก็เลยได้เป็นเพลงนี้ออกมาซึ่งก่อนการทำงานกับพี่ป๊อตเขาบอกว่าตอนแรกเขาคิดพี่ป๊อตจะดุมากเพราะพี่ป๊อตแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมแล้วมาทำให้เขาสุดท้ายพี่ป๊อตคือแบบใจดีมากก็บอกว่าเขาเป็นเพลงเราอะเนาะเราแต่งไปเสร็จเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อไม่สมบูรณ์ว่ะอยากจะเปลี่ยนอะเราขอไปเปลี่ยนมันเหมือนต้องแก้ใหม่หมดพี่ป๊อตก็ยินดียอมทำให้ก็เลยแบบก็เลยถือว่าแบบถือว่าเป็น
อืม อืม ยอม
success มากก็ถือว่าเป็น
อืม
background ที่น่าสนใจมากกับเพลงเพลงนี้นะครับผมกับว่ากับปลื้มปุริม ทีนี้ อีกเพลงหนึ่งเพลงที่2คือเพลงชื่อว่าแค่ ของเมฆจิรกิจ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโปรดิวเซอร์หลักของในโปรเจกต์เนี่ยหนึ่งในนั้นคือ Krist Perawat
อืม
คริส พีรวัสเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงด้วยทีเนี้ยตอนแรก Krist Perawat ก็ดูแลเพลงของเมฆด้วยแต่ไปมาเหมือนกับว่าด้วยความที่เขาดูแล3เพลงเขาแบบอาจจะแบบเกินขอบเขตที่เขาควรจะดูแลหรือ control หรือมันไม่ดีก็เลยหาคนมาช่วยทีนี้ก็เลยให้พี่เมฆไปหาคนที่พี่เมฆเขาสนิทพี่เมฆก็เลยได้ไปได้
ใช่ก็ต้องหาคนมาช่วย
พี่หายธันวาแบบเพลนเอามาช่วยคิดให้ก็เลยได้เป็นเพลงเพลงนี้ขึ้นมาคือเพลงแค่
อือหือ
ก็คือจริงๆก็คือเป็นคนที่สนิทกับเมฆจิรกิตนั่นแหละแล้วก็ทำงานสะดวกทำงานง่าย
คือจริงๆแล้วทุกคนน่ะเหมือนมี background ส่วนหนึ่งอาจจะเคยทำกับคนสนิทเพราะฉะนั้นเพลงที่เอาแต่ละคนออกมา character จะชัดและเป็นตัวตนของเขามาก
จะชัดมากเพราะว่าคนดีไซน์ก็ดีไซน์ตาม character ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยเพลงที่3คือเพลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่คือของทอยปฐมพงศ์ทีนี้ของทอยปฐมพงศ์เนี่ยคนทำเพลงให้ทอยก็คือแม็กซ์รันพี่รู้จักชื่อนี้ไหม
อืม
เคยเป็นนักร้องสมัยสักหลายปีที่แล้ว 7-8ปีที่แล้วแม็กซ์รันคือแบบเขาเป็นนักร้องดังแต่จริงๆตอนนี้เขาทำงานเบื้องหลังแล้วและแม็กซ์รันเนี่ยก็คือทำงานให้ดูแลเพลงของทอยเป็นโปรดิวเซอร์ให้ซึ่งตอนที่เขาทำงานให้ทอยเนี่ยเขาบอกว่าทอยเป็นสายละคร
ต้องบอกชื่อเพลงหรือเนื้อเพลงมา อืม
คือไม่ใช่เป็นสายร้องเพลงมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาทอยก็เลยต้องฝึกเยอะประมาณหนึ่งแล้วทีนี้คือพอเป็นสายละครสิ่งที่มันดีคือเขาเอาความเป็นละครของทอยอะมาใส่ในตัวเพลงได้แต่โจทย์ของทอยคือทอยเขาไม่อยากได้เพลงรักเศร้าที่มันเศร้ามากเกินไปอยากให้เป็นเพลงเศร้าที่อุ่นๆหรือสบายๆหน่อยแล้วเมื่อกี้เราฟังเราจะเห็นว่ามันจะไม่ได้ดูเศร้ามาก
อืม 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 รู้สึกแต่ไม่ถึงกับเศร้า
ใช่ใช่ก็เลยเป็นเพลงออกมาเป็นแบบในรูปแบบนี้ก็คือค่อนข้างที่จะมีความเป็นแบบ
อืม
ดนตรีไม่เศร้ามากดูฟังสบายมากขึ้น
จังหวะเรื่อยๆกึ่งๆอะคูสติกสบายหูแต่ก็จะมีอารมณ์แทรกเข้าไปอืม
ใช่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  ทีนี้อีกคนนึงก็คือเมื่อกี้พูดถึงแม็กซ์รันเขาก็ดูงานของอีกคนนึงก็คือตัวของทางจอร์จนี่คือเพลงเหงาเป็นคือจอร์จเนี่ยเขามีโจทย์ว่าเขาต้องการจะบอกว่าจริงๆเขาดูแข็งแกร่งแบบนี้นะดูเป็นแบบ
อืม
look cool มากแต่จริงๆแล้วเขาอยากจะรู้ว่าบางทีเขาเหงามากเขาอยากจะตะโกนไปรู้ว่าฉันก็เหงาเป็นเหมือนกันก็เลยดิสขอโจทย์เป็นเพลงแบบนี้ออกมาเลยเป็นเพลงเหงาเป็นพี่แม็กซ์รันก็เลยแต่งขึ้นมาให้ซึ่งพี่แม็กบอกว่าจอร์จพยายามมากคือจอร์จไปเรียนร้องเพลงเพิ่มกับครูกรีนไม่พอก็ยังร้องแล้วแก้แล้วแก้อีกขอแก้ไม่พอเขาก็เต็มใจจะให้แก้คือขอแก้หลายรอบมากซึ่งแฮมว่ารู้สึกเด็กแต่ละคนมันเหมือนกับเป็นเพลงแรกเนาะซิงเกิลแรกของเขาอ่ะ
อืม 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 คือพี่ว่าความตั้งใจของคนอ่ะมันมีถูกป่ะเขาก็อยากงานออกมาดีแล้วยิ่งคนเราอ่ะถูกพูดมาก่อนว่าก็เธอไม่ได้มาสายนี้เธอไม่ได้ร้องเก่งเขาก็ได้อยากพิสูจตัวเองทำงานออกมาให้ดีที่สุดแหละอืม
ใช่ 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 ก็ถือว่าน่าสนใจอ่ะทีนี้มาดูของเตตะวันเตตะวันเนี่ยก็เป็นโปรน่าสนใจมากคนที่ทำเพลงเตตะวันคือพี่แทนลิปดาซึ่งแทนลิปดาจริงๆเนี่ยเขาสนิทกับเตตะวันอยู่แล้วคือเขาเป็นเพื่อนกลุ่มแก๊งเดียวกัน
อืม ก็มีไปเที่ยวบ้างด้วยกันบ้าง
เนื่องจาก แฟนของแทนลิปดาเขาก็เป็นรุ่นน้องของเตตะวันใช่ไหมก็เลยไปเที่ยวกันบ้างไปเที่ยวต่างจังหวัดกันมาบ่อยแล้วแหละทีนี้ก็เลยไม่เคยมาทำงานร่วมกัน
อืม
ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันหรือไม่ถึงเป็นเพื่อนละกันเหมือนเป็นพี่น้องคนรู้จักที่สนิทกันพอทำงานด้วยกันเนี่ยพี่แทนก็มีโจทย์บอกว่าโอเคถ้าจะทำงานกับเธอเนี่ยเธอต้องเป็นนักร้องจริงๆนะคือฉันจะทำกับคนที่เป็นนักร้องฉันจะไม่ทำกับคนที่เป็นศิลปินเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความกดดันให้ตะวันเหมือนกันว่าตะวันต้องไปเรียนร้องเพลงแบบมากขึ้นเพิ่มทีนี้ตะวันก็เลยไปเรียนร้องเพลงกับครูกิตของ
คนรู้จักอืม อืม อืม เพิ่ม
The Voice
อืม
ก็ไปเรียนร้องเพลงมาเสร็จแล้วก็ไปเรียนเป็นแบบหลายชั่วโมงมากกับโจทย์เพลงเพลงนี้เพลงของเขาคือเพลงเก็บความรู้สึกเก่ง ซึ่งมันก็เป็นโจทย์ของเพลงตะวันนั่นแหละเพราะพี่แทนเขาเห็นว่าตะวันเป็นคนแบบนั้นคือเป็นคนที่
อืม
เวลาตะวันน่ะด้วยความที่นิสัยของน้องคือเขาเป็นคนที่รับอะไรเข้ามาแล้วอะเขาจะไม่พูดแต่เขาจะเก็บเอาไว้แล้วเขาก็ไปเก็บเอาไว้ไปปล่อยเองตอนกลางคืนนะคือเหมือนกับว่าก่อนนอนต้องไปนั่งอยู่คนเดียวต้องไปแบบทบทวนตัวเองไปก่อนนอน
อืม อืม ตอนอยู่คนเดียว
3-4 ชั่วโมงก่อนจะนอนได้กลายเป็นคนนอนดึกไปเลยเพราะว่าเก็บทุกอย่างมาแล้วต้องมีเวลาให้กับตัวเองตอนกลางคืนมันก็เลยมันเป็นปมตรงนี้แหละที่เขาหยิบขึ้นมาแล้วก็มาเล่นว่านี่เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง
อืม อืม อืม
ก็เลยเอามาใช้ตอนที่ไลฟ์เนี่ยน้องคริสก็มีแซวนะเก็บความรู้สึกเก่งนี่เก็บความรู้สึกกับใครหรือเปล่าเก็บความรู้สึกเก่งน้องคริสนี่ก็คือสายชงมาก
อืม แล้วก็นั่งติดกัน
ใช่นั่งติดกันแล้วคริสก็ชงมาแล้วแม่กอจิก็ชงอีกอะไรเงี้ยอ่ะแต่ประเด็นของเขาคือด้วยความที่วันเพลงแบบเนี้ยเขาต้องไปฝึกมาแล้วตอนแรกแทนแต่งออกมาไม่คิดว่าเพลงจะยากขนาดนี้คือเขาแต่งมาด้วยแต่งเนื้อเนาะแต่งทำนองออกมาไปมาเพลงมันดันยากมากมันดันยากมากขนาดที่แทนไปฝึกร้องเองกับครูกิตเขาบอกว่าเพลงมันยากอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าตะวันพยายามมากในการที่แบบว่า
อืม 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 อืม
concentrate กับมันเรียนเพิ่มแล้วก็ขอแก้4รอบ
อืม
จนพี่แทนแบบว่าไม่อยากให้แก้แล้วจริงๆอ่ะรอบ2รอบ1ถึง2มันดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ขอแก้4รอบก็เลยปล่อยตะวันให้แก้ไปสุดท้ายต้องแบบบอกว่าเบรกว่า
อืม พอแล้ว
พอแล้วอยู่ทำดีสุดแล้วไม่ต้องแก้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นแบบนั้นก็ต้องรอไปรับชมกันว่าจะเป็นแนวไหนนะครับผม ต่อไปอ่ะเดี๋ยวคอยคริสเก็บไว้ที่หลังละกันเราพูดคนนี้ดีกว่าโปรดิวเซอร์คู่บุญของ GMMTV
อืมพี่แอม
พี่แอมอัจฉริยาพี่แอมอัจฉริยาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำเพลงให้ GMM เยอะมากในช่วงหลังแบบหลังนี้คือซีรีส์วายต้องผ่านมือแกพูดง่ายๆตอนนี้แล้วก็กลับมาเป็นโปรดิวเซอร์คู่บุญให้กับไบรท์
ใช่
Vachirawit ก็คือไบรท์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วพี่แอมแต่งเพลงทุกเพลงให้ไบรท์ตอนนี้ไบรท์ที่มีซิงเกิลออกมาทั้งหมดเนี่ยถ้าจะเป็นพี่แอมไม่ได้แทบจะเป็นทั้งหมดพี่แอมแต่งให้
อืม เกือบ อืม
ก็เลยกันว่าตอนนี้เป็นเหมือนโปรดิวเซอร์คู่บุญแล้วก็เลยเข้าใจรู้ใจกัน
ดูสไตล์
รู้สไตล์ทีเนี้ยพี่แอมเขาแต่งเพลงนี้เมื่อปีที่แล้วตอนครึ่งกลางปีเขาบอกว่าอยู่ดีทำนองมันก็มาในหัวคำว่าแบบ
อืม
move on เหมือนกับว่าเหมือนฉันจะ
อืม
move on ไปได้ยังไงในเมื่อใจมีแต่เธอเขารู้สึกว่าประโยคแบบนี้มันมีคนที่จะพูดได้มีแค่เหมือนกับภาพในหัวเขามีแค่ไบรท์คนเดียวที่จะพูดประโยคหรือว่าจะ
อืม
move on ไปได้ยังไงในเมื่อใจมีแต่เธออะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยมันต้องเป็นไบรท์แต่สิ่งที่เขาเกิดขึ้นคือเขาทำยังไงดีนะเขาแต่งเพลงนี้ไปแล้วเขาก็เลยโทรไปหาพี่ออฟกำกับอย่างฮั่นกูว่า
อืม อืม
พี่ออฟมีโปรเจกต์ซีรีส์ของน้องอะไรอื่นอีกไหมหรือว่า
จะเอาเพลงนี้มาให้น้องร้อง
มีซิงเกิลของน้องไหมที่จะให้เอาเพลงนี้ให้น้องร้องอะไรเงี้ยเผอิญก็ดันดูว่ามันมีโปรเจกต์นี้อยู่สุดท้ายก็เลยได้เอาเพลงนี้มาใช้ให้น้องร้องก็เลยส่งให้น้องดูก่อนแล้วน้องก็ดันชอบแล้วน้องก็เลยขอดีไซน์อะไรบางอย่างออกไปซึ่งเขาก็พี่แอมก็ปล่อยให้ไบรท์ดีไซน์ได้เต็มที่สุดท้ายไบรท์ก็เขาก็ดีไซน์แบบทำนองดีดกีตาร์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเข้าไปทำให้เพลงมันแบบ
อืม อืม อืม
smooth หรือละมุนมากขึ้นอันนี้ก็คือเป็นในมุมของไบรท์นะครับก็ลองติดตามกันซึ่งเพลงของไบรท์เนี่ยจะชื่อเพลงว่า
อืม
Move ไปไหน
อืม
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่พี่แอมดูแลก็คือลีฐานะ
อืม
คือพี่แอมเขาเห็นว่าลีดีดกีตาร์เก่งเขาเคยฟังแบบดูไลฟ์แล้ว
เขาทำวง
ทำวงแล้วดีดกีตาร์เอ้ย
อืม
น่าสนใจจังเลยแล้วเขามีเพลงที่ใช้กีตาร์บรรเลงอยู่เพลงหนึ่ง
อืม
ก็เลยหยิบเพลงนี้ขึ้นมาซึ่งเพลงของลีฐานะเนี่ยชื่อเพลงว่า Why หรือทำไมทีนี้ก็คือไปหยิบเพลงของลีฐานะขึ้นมาทีนี้ลีฐานะเนี่ยดีดกีตาร์เก่งทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขาก็ถามความสมัครใจของลีว่าลีชอบกีตาร์หรือชอบร้องมากกว่าหรือจะแบบรู้สึกว่า
อืม ใช่
enjoy กับสิ่งไหนมากกว่าและลีบอกว่าเขา enjoy กับสิ่งที่เป็นการเล่นกีตาร์มากกว่า
เขาเป็น เขาเหมาะกับการเป็นนักดนตรีมากกว่าอืม
เขาเป็นนักเขียนว่าเขาไม่ชอบที่จะเป็นคนร้องนำ พี่แอมเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยโดยการที่ว่างั้นฉันก็เปิดท่อนโซโล่กีตาร์ให้
อืม
ให้กับลีไปเลยงั้นก็กลายว่าเพลงของลีจะเป็นเพลงที่มีทำนองกีตาร์เยอะ
โดดกว่าคนอื่น
โดดออกมากว่าคนอื่นใช่แล้วที่เราได้ยิน master ไปเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเสียงกีตาร์หมดลีเล่นเอง
ดนตรีปกติเขาต้องทำมาก่อนแล้วค่อยนักร้องร้องเข้า
ใช่ใช่ใช่
ก็คือรีไปอัดเสียงดนตรีกีตาร์เองเล่นเอง
อืมอืมอืมและเผอิญว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เสียงสูงมากลีค่อนข้างกังวลก็เลยต้องใช้เสียงหลบเยอะทีต้องไปรอดู
อืม
MV เต็มๆว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะกับเพลง
อืม
Why อ่ะคราวนี้พอมาถึงคนสุดท้ายแล้วหนุ่มมากความสามารถก็คือคริสพีรวัสในการเป็นโปรดิวเซอร์ของเขาตอนแรกเขาคุม3คนตอนนี้เขาก็ลดลงเหลือ2คนก็คือเขาคุมให้
คริส อืม
nanon แล้วก็ตัวเขาเอง
อืม
ซึ่งตัวเขาจริงๆเขาทำกับเพื่อนเขาคนนึง ทีนี้พอทำกับเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยให้เพื่อนเขาเป็น host พอเป็นเพื่อนเขาเป็น host เขาเลยให้เพื่อนเขาเป็น host โปรเจกต์ของ nanon ไปเลยแต่ตัวเขาเองเขาขอเป็น
อืม
host ตัวเอง
อืม
ก็เลยได้ออกมาเป็นคอนเซปต์ของ nanon เพราะ nanon เนี่ยด้วยความที่ nanon เนี่ยคือ น้องอ่ะน้องชอบแรปถ้าแฮมได้มีโอกาสได้ไปดูคือเขาใหญ่ Big Mountain
อื ม
น้องแรปเก่งมากแรปรัวมากหรือพี่แอบจำได้ไหมที่เราดูคอนเสิร์ตที่เขาเป็น guest ในแฟนโทเปียเนาะ
คอนเสิร์ต ใช่
nanon แรปเก่งมากพอแรปเก่งขนาดนี้คริสเขาเลยโอเคงั้นน่าจะหาท่อนแรปให้เขาใส่เข้าไปก็เลยตัด verse 2ออกเลย
อืม
แล้วให้ nanon เขียนแรปเองใส่ลงไป
อืม
ก็เลยเหมือนเป็นการโชว์ความสามารถน้องไปในตัวด้วย
อืม
ก็เลยได้เป็นเพลงของ nanon ออกมาชื่อเพลงว่าจักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอ ก็เป็นคอนเซ็ปต์จักรวาลจักรวาลอย่างเงี้ยจะใช้คอนเซ็ปต์เพลงเดิมๆของคริสที่เขาแต่งเองอ่ะ
อืม ใช่ใช่อืม
มันจะมีความคล้ายๆอะไรแบบนี้อยู่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีนี้ของคริส พีรวัสคริสเนี่ย เขาบอกว่าเขาอยู่กับแรปมาหลายเพลงแล้ว เขาขออยากจะออกจากการเป็นแรปบ้างพอเขาได้โอกาสได้ทำโปรเจกต์เนี่ยเขาก็เลยอยากจะ
อืม
concentrate กับการที่ตัวเองอ่ะเป็นร้องเพลงจริงๆมากขึ้นโดยการที่เอาแรปออกโดยการเป็นร้องเหมือนกับเป็นแบบ
ได้ทำงาน อืม อืม
vocal อ่ะเน้น vocal มากขึ้นก็เลยเป็นเน้นร้องมากขึ้นที่ไม่ใช่แรปพอเป็นอย่างนี้เขาก็เลยหาโจทย์เพลงเพลงนึงขึ้นมาแต่เขารู้สึกว่าความรักบางทีอ่ะผู้ชายบางทีร้องไห้กับความรักบางทีไม่ใช่เป็นความรักที่เป็นชายหญิงก็ได้แต่เป็นความรักที่มันเกี่ยวกับแบบคนที่จากไปก็ได้หรือคนที่สูญเสียก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นเพลงเพลงนึงที่ออกมาชื่อว่าเพลงว่าขอโทษที่ยังร้องไห้มันหมายความว่าแม้คุณจะจากไปแล้วฉันก็ยังเสียใจที่ฉันยังต้องร้องไห้อยู่เลยเขาก็เลยเหมือนกับว่า
อืม
flashback ไปถึงเรื่องราวในอดีตที่เขาต้องสูญเสียใครบางคนไปแล้วรู้สึกว่าเขาเลยเอาเพลงธีมตรงนั้นน่ะมาทำเป็นเพลงก็เลยเขียนเนื้อเองทำเองกับเพื่อนแล้วก็ได้เป็นเพลงที่ค่อนข้าง
อืม อืม
sensitive ออกมาแล้วก็ที่เราเห็นใน teaser หรือ trailer เมื่อกี้ก็ร้องไห้อยู่ในรถ
ในรถ
ซึ่งก็การตีความคงเป็นแบบนั้นคือเหมือนกับเราจากสูญเสียใครคนใดคนหนึ่งไปแต่เรายังคิดถึงเขาอยู่เลยเราก็ออกมาร้องไห้ซึ่งก็น่าสนใจมากและที่เราทึ่งคือน้องเขาพัฒนาตลอดจริงๆเหมือนที่เราชมมาตลอด่คือจากเขาเป็นนักร้อง
อืม อืม ใช
singer ตอนนี้เขาเพิ่มมาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วอ่ะ
โปรดิวเซอร์ แล้วเขาก็ไม่ได้เรียนสายนี้ด้วยแล้วพี่รู้สึกว่า
ถูก
คือความสามารถเขามันมีสองอย่างเนี่ยพรสวรรค์กับพรแสวง
อืม
พี่ว่าเขามีพรสวรรค์มาส่วนหนึ่งแหละแต่ในขณะที่เขาก็ต้องทำงานแสดงไปด้วยเขาก็มีพรแสวงที่จะไปหาเพิ่มเติมจนสามารถทำงานเพลงได้อืม
อืม อืม ตั้งแต่วันแรกที่เขาร้องเพลงไม่เป็นเนาะไม่เพราะอ่ะมีอาจจะร้องเพลงเพราะแต่ไม่ได้แบบเป็นหรือเก่งอะไรมากจนถึงวันนี้มันแบบโหเขาแบบ
อืม อืม
แถมว่า 5 ปีที่ผ่านมาคือเขามาไกลมากกับสิ่งนี้
พัฒนา ตลอดเวลาใช่
นับถือมากจริงๆแล้วก็พอถึงวันนี้เขากลายเป็นเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่ดูแลน้องๆได้แล้วด้วยคือขนาดเป็นโปรดิวเซอร์ให้น้องๆให้แบบคนในค่ายได้ก็รู้สึกว่า
อืม จริง
มันน่าสนใจครับเพราะผู้ใหญ่ให้การยอมรับผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสด้วยครับรู้สึกว่าเจ๋งมากๆแล้วแฮมชอบตรงที่ว่าตอนที่ดูไลฟ์แบบเขาจะคอยชงและคอยเสริมให้ตรงนู้นคนนี้เหมือนกับ
เหมือนเขานั่งอยู่เป็น center เวทีด้วยนะ
เขาอยู่ center ใช่เขาก็จะชงเตใช่ไหมแล้วเขามีตอนที่ปลื้มเนี่ยปลื้มเขาพูดว่าเขากังวลเหลือเกินนู่นนี่นั่นไม่น่าจะแบบกลัวจะร้องเพลงไม่ได้
อืม
เหมือนกับคริสก็ชงไปเลยว่าแบบตอนที่เขาเห็นเหมือนกับปลื้มอ่ะเขารู้สึกว่าเฮ้ยปลื้มทำได้แล้วเพลงนี้ของปลื้มคือเพราะมากเขาเห็นเนื้อแล้วเฮ้ยปลื้มเพลงนี้มันดีมากเขาก็พูดชมออกมาเลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับแบบ
อืม ให้กำลังใจเก่ง
ให้กำลังใจเก่งมาก
อืม
เขาตรงนี้น่าชื่นชมมากสำหรับคริส พีรวัสโอเคก็ประมาณนี้กับ9เพลง 9 background แล้วก็9
อือหือ
MV ที่จะมาในอนาคตนะครับซึ่งคิดว่า
จริง
น่าจะ react เกือบทุก MV ได้แน่นอนเพราะว่า
อืม
มันผ่านตาเราแน่นอนกับ9 MV นี้ซึ่ง
อืม
MV แรกคือเพลงของคริส พีรวัสเลยคือขอโทษที่ฉันร้องไห้ที่ยังร้องไห้ซึ่งจะมาในวันที่5เมษายน
จะทยอยทยอยกันมา
ทยอยกันมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับ MV แรกกับคริส พีรวัสนะครับผมแล้วก็คงคิดว่าปล่อย MV หมดก็ขึ้นคอนเสิร์ต
อืม จริงๆโปรเจกต์นี้พี่ว่าเสน่ห์มันอยู่ customization คือปกติเราทำเพลงเพื่อคนฟังแต่วันนี้เรา customize เพลงให้คนร้อง
ให้คนร้อง
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว
และคัดมาจากความรู้สึกเขา
คือตัวเขาว่ามันมีความรู้สึกที่แบบเราอาจจะไม่ได้เคยรู้ว่าเขามีความรู้สึกแบบนี้
อืม อืม
มันคือชีวิตจริงของเขาหรือเขารู้สึกแบบนี้แล้วก็มีโอกาสได้มาอ่ะได้แต่งกับเพื่อนได้ทำกับคนสนิทได้เขียนเนื้อร้องเองหรือมีส่วนทำดนตรีเองหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเล่นดนตรีเองรู้สึกว่าการเนี้ยมันคือ
อืม
customize เพื่อให้ match กับนักร้องคนคนนั้นดึงศักยภาพที่เขามีออกมาให้เต็มที่แล้วก็เล่าเรื่องราวออกมาให้แบบชัดเจนยิ่งขึ้นอืม
ถ้าเราฟังทุกคนถ้ามีโอกาสได้ฟังไลฟ์จริงๆทุกคนจะพูดเลยว่าทุกคนเอาบทเพลงพวกนี้มาจากตัวเขาหมดเลยทุกคนเอาความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเป็นความรู้สึกรักบางอย่างที่เขาไม่เคยพูดออกมา
ใช่ อืม อืม
ก็เอาลงถ่ายทอดในบทเพลงนี้ขนาดตะวันยังพูดเลยว่าความรู้สึกเก็บความรู้สึกเก่งอ่ะมันคือความรู้สึกของเขาเลยที่ทุกวันนี้เขาเก็บความรู้สึกเก่งก็เอามาลงอยู่ในเพลงนี้เหมือนกัน
อืม ถ้าเป็นคนอื่นทำให้มันอาจจะไม่เข้าใจเท่ากับเนี่ยคนรู้จักกันสนิทกันทำให้ไง
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยคิดว่าเนี่ยมันคือเสน่ห์ของการ customization ของโปรเจกต์นี้อืม
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเขาต้องรอดูกันว่า MV เต็มเพลงเต็มมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องฝากทุกคนรับชมกันด้วยกับ
อือหือ
Project Boy Don't Cry Project
ไม่อยากฟังเลยอ่ะร้องไห้แน่เลยอ่ะ
เราเห็นว่าเพลงเศร้าทุกอันและว่า MV ก็น่าจะเศร้า
อืม
มากเช่นกันในทุกอันก็แต่คิดว่าคอนเสิร์ตน่าสนใจมากเห็นว่าคอนเสิร์ตเอา9คนนี้มา
อืม
collab กันแล้วว่าต้องมี
อืม
guest อื่นๆอีกเห็นว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจ
พี่ว่ามันไม่ใช่แบบ boy don't cry อ่ะมันน่าแบบ boy can cry อ่ะในความรู้สึกพี่นะเออพอฟังแบบ
คือโปรเจกต์มันคือเหมือนกับคนอื่นบอกไงว่าผู้ชายอย่าร้องไห้แต่จริงๆมันคือผู้ชาย
อืม อืม
can cry คือผู้ชายสามารถร้องไห้ได้
เออ จริง
ก็ต้องไปรอชมกันครับแล้วก็เราก็ประมาณสรุปให้ประมาณเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วก็ฟังสรุปแล้วพอจะ get หรือไอเดียแล้วก็เห็น
อืม
background ของน้องๆและเห็นความสามารถแล้วก็ความทุ่มเทตั้งใจของน้องๆครับว่าทุกๆคนตั้งใจกับโปรเจกต์นี้หมดและยิ่งเป็นซิงเกิลแรกของเขาบางคนนะครับว่าทุกคนเขาตั้งใจมากอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยครับกับโปรเจกต์
ตั้งใจพยายาม อืม
Boy Don't Cry ของน้องๆนะครับหวังว่าทุกคนจะติดตามกันแล้วก็ สำหรับช่องเราอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook
ครับ
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันนี้แรปมาก <laughs> ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย